บทที่10 เอวเมสตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปีระวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิสัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายภูยนัสนิปติตาหติภควันตังทัสนยภิกขุสังฆจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวะตุทาวาสกายนานังเทวนังเอตัสโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปีรัตมุสมิง มหามหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายภูยนะสนิปติตาหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆจะยันโนนะมยัมปิยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวะภควาโตสติกีปัจเจกคาถาปเสยมาติอัตถโขตาเทวตาเสยตาปีนามะภลวาปุริโสสมิจิตังวาพังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพังสมิชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตถโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทเทวาเอกมันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติกิอิมังถังภาสิมหาสมโยภวนสิมิงเทวกยาสมาคตาคตมหอิมังธัมมะสมยังทกิตาเยวะอปาระชิสังคันติอัตถโขปาราเทวตาภควโตสันติกิอิมังถังภาสิตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนชกุอุจกามกังสุสารติวหิตานิขหิตวาอิทริยานิรคัน อินทรียานิรคันติปฏิตติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัทังภาชิติตวาคีลัง เชตวาปาลีคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชาติ เตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัทังภาชิ เยเกติพุทธังสรนังคตาเสนะเตขมิสันติติอปยาภูมิงปหายะมนุสา เทหัง เทวกายังปริปุเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอมเตสิเยภูยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัสสนยภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถปิมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนานามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนานามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนานามานิตังสนาถสัจกังมนัสสิกโรธาภาสิสามีตีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควาปัจจสุภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาทัตถสิตาเยสิตาขิพลังปหิตตาสมาหิตาปตุสหเวลวลาลินาโลมังพิสาพโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมะลาวินาพิญโยปัจจวัสเตยตวาวนีกปิลวัฏเวตโตอมันทิตาสาวเกสารนิรเตเทวกยาพิงตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปโตรุหยานังอมนุสานังทัสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนะอมนุสานะทัสนัง อมนุสานะ มัทธสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิชาสภาภุกะหุงตัจจสพังอภิญญาววิกิตวานติคุมาตโตมันทิสตาสาวเกสารเนรเตเทวกยาพิงตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสมิคิราหิอนุปโส ตัส สัตตะสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัตบาอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกนังสิมิติวนัง ชสหัสสาเหมวตายขานนติวริโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาอภิกมุมภิกนังสีมิติวนังสาตาคีลาติสหัสสายขานนติวริโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสีมิติวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานนติวริโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสีมิติวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานนติวริโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสีมิติวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสันนิเวสนังพิญโยนังสตสะสัญญคนังปีรูปสติกุมพิโรราชาหิโกโสภคสีมิติวนังภูนิมัจจติสังราชาทตระโคปสาติคันธนังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทนามามพลายทิมันโตสติมันโทนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสีมิติวนัง ทักขินัจจติสังราชาวิรุโหตปัสสาติกุมพนังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทนามามพลายทิมันโตสติมันโทนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสีมิติวนัง ปัจฉิมัจจติสังราชาวิรูปโขปสาตินาคนังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทนามามหาภลายทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสีมิติวนังอุตรัจจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทนามามหาภลายทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสีมิติวนัง ภูริมาทิสะทั ภูริมาทิสังหตาระโคทักขิเนนะวิรุโกปชีเวนะวิรูปโคกุเวโรตระสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโวริสาทันทัลลามานาทัสสุวเนกเปลวทเวเตสังมายาวิโนสตาอาคูวจานิกาสตามายา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิพุโตสหจันทนาโมกมาเสโถจากกิโนมันทุนิมันตุปนาโทอุปมัจโยจะเทวสุโตจมัตลีจิตตสิโนจคันทโพนะโรราชาชโนสุโภ อาคูปจัสสิโขเจวะติพลูสุริยวจสาเอเตจันเยจราชโนคันธปาสนาจุพิโมทมานาภิกมุมพุนาสีมิติวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสัตตชกาลัมพระตสราอาคูปยกาสยติพิ ยามุนาทตตารถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุภคสิมิติวนังเยนาคราเชสหสรันสหัสสาหรันติทิพาชิคาปขิวิสุทธิจักขูวิหายสาเตวนามัต วนามัชฌปตราอิติตาสุปนาอิติเตสังนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกสิปโทสนาหิวจาหิอุปยันตานาคาสุปนาสรังมังกสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราจิตาภาตโดวสวัสสิติอิทิมโตยสิโนกาลกัญชามิสมาอสุราคณะคณะเวกสาเวปจิติตุจิติจะปหาราโทมุนจิตสหสตัจจะผลิปุตนังสเพเวโรจนามกาสนิเตสนเหตลิวาผลิงเสนัง ราหุปัทภกาขมุงสมโยธนิพันธเตภิกขุนังสิมุติงมนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสาสหเมตตากรุณากยิกา อาคูเทวายสัสโนเทเสเตสตากยาสเพนะเตวนิโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสิโนมัทมนา ภิกขุนังสมิติวนังเวทูจะเทวาสาลีจะธมาจะทวีมาจันสุนิสาเทวาจันทมาคูปริกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปริกิตานักตนิปริกตวาอาคูมันทวาลากาวาสุนังวัสโวเสโทโสภคปรินโททัสเสเตทัสสากยาสเพนะเตวนิโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสิโนมัทมนาภิกขุมุนังสิมิตนัง อัฏฐาคูนาสภานา อัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิกราเลวะอริทกาจโรชาจะอุปมาปปสิโนวรุณาสัทธมมาจะจุตตาจะเนจกาสุริยะจิราอาคูอาคูวาสวเนสโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนตวันโนทิมันโตสติมันโทวนะมันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงทัสสินัง ภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาอากิตาปตุสิกาอาคูมโนพุสกาถาคูนโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามาปรคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนตวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสิโนมัทมนาภิกมุงภินังสิมิตินังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไกหาปาโมคาอาคูเว อาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจายสสิโนทานายังอาคาปุชโนโยทิสาพิสติทัสสิเตทัสสากยาสเพนะเตวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสสิโนมุทามนาภิกมุงพนังสิมิติวนังเหมิยาตุสตายามากันตกาจายสสิโนลัมพติกาลามสิทธาโชตินามาจัสวานิมารัตโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสสิเตทัสสากยาสเพนะเตวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสสิโนมุทามนาอภิกมุงพินังสิมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนะนติวนิโนนามันวเยนะอาคัจจุงเยจันเยสยิสาสหปวุฒชาติมะเคลังโอคตินมะนาสวังทักเคโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสะสนังกุมาโลติโสจะโสภคสิมติมนังจะสพรหมโลกนังมหาพรหมาพิติติอุปปโนชิติมันโตพิสมากโยยสโตทัสตาจราคู อาคูปเจกวัสโนตาสจะเตสัจจะมัชตามัชโตอาคาหาริโตปรวาริโตเตจาสเพอภินกเตสินเทเทเวสพมะเกมารสนาภินกามิปัสสกนาสามิทิยังเอถากนถามันทถะราเคนะพันธมัทโวสมันตาปรวาริทะมาโวมิจกโตยนังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังเปสยิปานินาตระมหัจจะสรังกตวาเถระวังตถา ยถาปวุสโกเมโคชนะยันโตสวิจโกตถาโสปัจจุทาวติสังคโทสยังวเสตัจจสพพังอภิญญาววิกตวานะจักขุมาตโตมนัสจาสาวเกสารเนเตมระ เสนาภิงตาเตวิชานาถภิกโบเตจะตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตาระเคหิปกกมุงเนสังโลมิปิทยุงสเพวิชิตาสังคมาพิยติตายสิโนมูทันติสาภูตหิสาวกาเตชเนสตาติ